สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้มาเปิดเผยคำสัมภาษณ์ของเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศจีน คือท่านอรรถยุทธศรีสมุทรให้สัมภาษณ์สำนักข่าวซินหัว ว่าจีนได้สร้างโครงข่ายทางรถไฟขนาดใหญ่ที่สุดในโลกรวมถึงเป็นผู้นำโลก ด้านการผลิตและการดำเนินการด้านการขนส่งทางราง จึงหวังว่าจีนและไทยจะส่งเสริมความร่วมมือด้านนี้ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันจีนเป็นเจ้าของเทคโนโลยีหลักของการผลิตทางรถไฟความเร็วสูง และสามารถผลิตรถไฟความเร็วสูงฝูซิ่ง พร้อมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาโดยอิสระอย่างสมบูรณ์ ส่วนระยะทางรถไฟความเร็วสูงที่ให้บริการมากกว่า สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร จัดเป็นอันดับหนึ่งของโลก รถไฟความเร็วสูงเปรียบเสมือนนามบัตรทางการทูตและอัตลักษณ์ประจำตัวของจีน ขณะที่ความร่วมมือตามแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ ขยับขยายอย่างต่อเนื่อง โดยมีการคาดการณ์ว่าทางรถไฟความเร็วสูงของจีนจะทะลุ ห้าหมื่น กิโลเมตร ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ท่านอรยุทธ์กล่าวว่าผลิตภัณฑ์การขนส่งทางรางของจีน ไม่เพียงมีประสิทธิภาพ คุณภาพและความสะอาด แต่การออกแบบยังเรียบง่ายและทันสมัยด้วย โดยโครงการรถไฟใต้ดินของไทยได้ใช้ขบวนรถไฟ และระบบควบคุมของจีนเป็นจำนวนมาก จูโจวถือเป็นฐานอุตสาหกรรมอุปกรณ์การขนส่งทางรางแห่งแรกของจีน ที่มีมูลค่าผลผลิตสูงกว่า หนึ่งแสนล้านหยวน หรือราว ห้าแสนล้านบาท และส่งออกผลิตภัณฑ์สู่ประเทศและภูมิภาคต่างๆมากกว่า เจ็ดสิบ แห่ง อาทิเช่นมาเลเซีย ปากีสถาน ตุรกี และอื่นๆ ท่านอรรถยุทธระบุว่าผู้ประกอบการด้านการขนส่งทางรางของจีน ไม่เพียงมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง แต่ยังจัดการฝึกอบรมความรู้แก่วิศวกร โดยวิศวกรไทยจำนวนมากได้เรียนรู้ระบบขนส่งทางราง จากผู้ประกอบการและสถาบันการศึกษาระดับสูงในเทียนจิน ฉางชุน ฉงชิ่ง และที่อื่นๆของจีน ทั้งนี้ท่านอรรถยุทธยังทิ้งท้ายด้วยความหวังว่าจีนและไทยสามารถกระชับความร่วมมือด้านการขนส่งทางรางให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในอนาคต และจัดตั้งความเป็นหุ้นส่วนเชิงลึกในด้านนี้ รวมถึงหวังว่าจีนจะสามารถช่วยไทยสร้างโครงข่ายรถไฟที่มีประสิทธิภาพ มีความรวดเร็วและมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น นี่คือข่าวสารความคืบหน้าบทสัมภาษณ์ของเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศจีน เกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือ การพัฒนาการขนส่งทางรางระหว่างไทยและจีน ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ